สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาซ้อมเต้นครับฝึกเต้นแบบออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะเต้นคเวอร์ครับผมก็จะมา ไลฟ์ต่อท่านะครับกับคุณครูครับผมนะครับใช่เลำไรต่อท่าครับเพลงอะไรครับนี่ครับคุณครูครับพี่ครับพี่คอยอยู่ใบีครับเด้อก็ในบีครับเราจะมาต่อท่าคืออยากเต้นค o มเบบี้ของ EXO นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โหยพี่โยสวัสดีครับก็จะมาต่อท่าเต้นนะครับผม ก็จะมาไลฟ์ต่อภาพนะครับผมฝึกฝึกสองใช่มาพร้อแมครับอ่าคือบุกเข้ามโอเคได้ก็อะไรครับผมมันก็จะเคลือนเคิื่อนนิดหน่อยครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับพอมีเบบี้นะครับอ่ะ มาเือเอนแล้วไปเจอเต้เลอเราแบของเป็นคนที่มาทค่าอะไราไปแค่นี้เดียคือก่อนหน้านี้เราก็ออกจุดเพื่อติดงานอาไว่เราบอกว่าเอาแลกเราห้อาแครดีครับพ่อเ่เพอเอ่อเ่อเคเ่เพื่อเพืเพเพอ Anh B, lạc về hôm nay, luôn gây mặt. Luôn gây mặt lạc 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 กูเก่งครับเบคนกูเก่งเริ่มยาดีเราจะมาต่อท่าหรือว่าเราจะลองสะพายคนไปกันทุกคนเราก็รู้อยู่แล้วว่าตอนเนี้ยก็ร <laughs> ู้แลว้วว่าเราจะต้อแต่ว่าเราทุกคนอยากดูไหมครับไม่ใช่ว่าอยากดูตอนเนี้ยตอนนี้ไปผ่านมากเลแต่ว่า,ารอดูแบบตอนแบบ ซ้อมเสร็จจะดีกว่าเพราะว่านี่ไงเดี๋ยวมาได้ใหม่อีกสิบห้านาทีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะครับอีกสิบแต่ขอไปทวนท่าเดี๋ยวมาไลฟ์เต้นให้ดูดีกว่าครับแตเขายังเต้นไม่ได้ครับทุกคนเต้นได้ครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวครับแล้วกลับมาครับทุกคนเออ